ค่ะน้องติ้ง อันนี้เป็น กรณีที่น้องติ้งกรอก ใบเงินสดย่อยกับใบแทนใบเสร็จรับเงินพี่เอามาอยู่รวมกันเพื่อให้มันเป็นใบเดียว ก็คือ ถ้ามีการถอนเงินใช่ไหมคะ นี่ค่ะ วันที่ 25 ถอนเงินเข้าใคร อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะคะ ถอนเงินมาเป็นจำนวนเงิน 1,000 เพราะมีบิล เพราะมันอ้างอิงจากตัว statement เห็นไหมคะ วันที่ 25 นี่ ตัวนี้ค่ะ ถอนเงินไป น้องติ้งก็มาใส่ 1,000 บาท ก็จะเป็นยอดคงเหลือ จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ไม่มีบิล เห็นไหมคะ มันจะอยู่ช่องไม่มีบิล น้องติ้งก็ใส่ไปลบ 100 เพื่อให้ตรงนี้มันเหลือเงินคงเหลือ 900 ค่ารถมอเตอร์ไซค์ 200 ให้เหลือเงินตรงนี้ 700 เห็นไหม มันจะเป็นสูตรที่พี่ผูกไว้แล้ว แล้วก็ ถอนเงินมาอีก มีบิล ก็เป็นวันที่ 28/5 เอ้ย 28/5 อีก 1,000 บาท ก็เป็นช่องนี้ ค่าทางด่วนมีบิล เห็นไหมคะ เป็นตัวเลขเป็นลบ จ่ายเป็นตัวเลขลบ ถ้าถอนมาเป็นตัวเลขบวก เสร็จปุ๊บ น้องติ้งก็เข้ามาที่ รายละเอียดตรงนี้ พี่จะสอนกรณีถอนเงินก่อน ให้แยก ถ้าสมมุติเป็นช่องที่มีบิล ให้คีย์ตามวันที่น้องติ้งทำ อย่างเช่น ค่าทางด่วนน้องติ้งสรุปเป็นวันที่ 28 และค่าทางด่วนในเดือนนั้นทั้งหมดมี 125 บาท จะมี 5-6 บิลอะไรก็ตาม น้องติ้งก็สรุปมาเลยเป็น จำนวนนี้ ถือว่ามันมีบิล เพราะมันมีบิลค่าทางด่วนเนาะ น้องติ้งก็เข้ามาที่ พี่จะสอนเรื่องถอนเงินก่อนนะคะ ไปที่บริหาร ไปที่สมุดรายวัน แล้วก็เป็นรายวันรับเงิน น้องติ้งก็กดคำว่าสร้าง กดวันที่ พฤษภาเห็นไหมคะ วันที่ 25 ผู้ติดต่อจะเป็นชื่อน้องติ้งหรือจะเป็นชื่อใครก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เลยที่น้องติ้งจะ ที่น้องติ้งจะเก็บตรงนี้ว่าเป็นบทเงินสดย่อยอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นกรณีถอนเงินก็เขียนว่าถอนเงิน KBank ไปคุณสุภสิทธิ์ สุภสินค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลิกมาเลย ตรงนี้เงินสดในมือ เงินสดในมือหรือเงินสดคงเหลือ พี่ขอให้เป็นเงินสดใน เงินสดคงเหลือละกันนะคะ ตัวนี้ น้องติ้ง เงินสดเพิ่มมากรอกช่องนี้เนาะ พูดเดบิตเครดิตเดี๋ยวต้องน้องติ้งไม่เงินสดเพิ่มมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ น้องติ้งถอนจากบัญชีอะไรไป อันนี้เป็นบัญชี 96 96 ก็มาตรงนี้ นี่ค่ะ ติ๊งก็มาติ๊กตรงนี้ เพื่อให้ตรงนี้มันมีรายการอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่ แล้วเราก็กดอนุมัติ ค่ะ อันนี้พี่สอนรายการถอนเงินก่อนเนาะ